เป็น
อย่าไปโชว์ บุ้งเอ้ยอะไรแมวผ้า
เอ่อ ลูกตาล
จ้ะจ้ะลูกตาล
เอ่อ ลูกตาลแล้วก็น่าจะเป็นกะลามะพร้าว
มะพร้าวกะลามะพร้าว
ครับ แล้วก็เป็นขนนกนะครับ
ช่วยสั่ง
หมุนได้ เก๋ดีนะครับ
ลมพัดหน่อยดิลม
อันละหนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาท
ร้อยบาท เดี๋ยวอุดหนุนยายไปหนึ่ง หนึ่งชุด เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเป็นอันไหนดี อันนี้เป็น
ช้าง
เป็นช้าง
ช้างไม่มีงา
<laughs>
ช้างงา
อ๋ออันมีงานเหรอลูก อันมีงานเหรอ
อันนี้ก็มีงาเดียว อันนี้มีสองงา
เออของงาน เอาเวลามันล้มพลาดนะลูก
นี่นะครับ ถ้าลมพัดแล้วมันจะหมุนแบบนี้นะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้หมุนดี
เอาอันนี้นี่ อันนี้ก็หมุนอยู่แต่ว่า
หมุนหมุนเหมือนกัน มันก็หมุนเหมือนกันเหรอลูกเวลาล้มมา เออนั่นมีมีงานอ่ะเออเออนั่นมีงาน มันมีงานจ้ะ
อันนี้เป็น
สวย
อ่า
เหมือนกันนั่นแหละ
ช้างนะครับ เดี๋ยวซื้อยายอันหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยบาท
จ้าจ้าจ้า
ชอบใจไป
ครับผม
จ้าไม่เป็นไรจ้ะ
อ่ะ
ไปให้เจ๊เขาดู โอ้มาดูดูมาดูมาดูเนาะ
เก๋ดีครับ
เอาแม่ห่อให้ไหม
โอ้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว
ห่อเลย
พอไหม
ห่อห่อห่อไม่ได้
อ๋อ พอนะครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ยายห่อให้
ขอบคุณครับ เดี๋ยวห่อให้จ้ะไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะเสียชื่อ
อืม
เออ
โอ้ยยายไม่เคยห่อให้เลย
<laughs>
คนอื่นคนอื่น
ดินเผา
กะลามะพร้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นก้านมะพร้าว เอ่อ ก้าน ก้านดอกอะครับ
แมงปอ
เป็นแมลงปอนะครับ อันนี้เป็นลูกปลานะครับ ทำจาก อ่า น่าจะเป็นกะลา ตาลนะครับ แล้วก็กะลามะพร้าว ส่วนตัวนี้นี่ครับที่ผม อุดหนุนยายไปนะครับ เป็น เป็นช้างนะครับ น่ารักดีครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ลมพัดก็จะหมุนแบบนี้นะครับ ด้านหลังนี้เป็น ขนนกนะครับ
เนี่ย
ครับ
โรยเดียว
ร้อยเดียว
จ้ะ
คู่ละร้อย
คู่ละร้อย
นี่นะครับ คู่ละร้อยนะ
เออคู่ละร้อยจ้ะ คู่ละร้อย อันนี้ก็สวย เหมือนเหมือนกันจ้ะ เขาทำแบบใหม่
อืม เป็นลายนะครับ
เป็นอะไรตะกิดตะกิดเนี่ยเขาเรียกตะกิด
เขาเรียกกันอย่างนั้นแหละครับ
จ้ะ
<laughs> เรียกว่าอะไรนะ สะกิด
ตะกิด
อ๋อ สะกิด
อันนี้กระบอกร้อยนึง
โอเคสวยมากครับ
ร้อยเดียว กระบอก
มีอะไรอุดหนุนอีกไหม
ไม่เอากระถางไหมคะร้อยเดียวจ้ะ
<laughs> ร้อยเดียว
อันกระบอกก็ร้อยหนึ่ง
อันนี้ก็บอก
กระบอกก็ร้อยหนึ่ง
เอาไว้ใส่พวก
อ่ะไอ้ไม่กวาดไม่กวาด
เป็นเป็น อ่า
ไม่กวาดล่ม
ดอกไม้กวาดอะไรครับ ที่ว่าเราตั้งโชว์ได้นะครับ
รวม จ้ะตั้งโชว์ได้
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
มันมีหลายลายจ้ะ หลายลาย เลือกได้เลยจ้ะนะมันมีหลายลาย โอ้ยายมากเลยยาย ร้านชุดละห้าร้อยนะ
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เดินเข้ามาโซนนี้สักทีนะครับ
ทำไมไม่เดินมา
ปกติก็อยู่แต่โซนนู้นแล้วก็เข้าไป
ทำไมไม่มาโซนนี้
ขี่รถก็ผ่านตรงนี้ไปแต่ไม่เคยเลี้ยวมาสักที
มาเลย
ของเพียบเลยด้านในนี้
เทียบเลย อันนี้ก็สามลูกโรย อันนี้สามลูกโรย
สามลูกร้อย
จ้ะสามลูกโรยไปไปคุณหมาอย่างดีเลย
อ่านี่นะครับ ถ้าใครแวะผ่านไปก็มาอุดหนุนยายได้นะครับ
จ้ะ
สามลูกร้อยแค่นั้นเอง
สามลูกโรย
ครับ
อันนู้นสองลูกโรยอันน้อย อันนี้ก็สามลูกโรยนะสาม
นี่นะครับ
นั่นดิสามลูกโรยกันไม่ไม่แพงเนาะ
ครับ ไม่แพงครับ
อันนี้ชุดชุดละห้าร้อย
ราคา
น้ำตก
น้ำตกชุดละห้าร้อย
จ้ะ ห้าร้อยจ้ะ อันนี้เขาส่งทุกวันเนี่ย
ตัวนี้นะครับ
เขาส่งทุกวันนะจ้ะไม่ออกไม่ออกตากยังไงไม่ออกเลย
อืม
ห้องนี้เขากำลังทำสีส่งทุกวัน
ส่งทุกวันนะครับ
เออดินเด็ดแท้ดันเจียน
ดินด่านเกวียนนะครับ ของดีด่านเกวียนเลย
ดันเจียนของดันเจียนทั้งนั้นเลยดิน
ครับ
กระบอกเมื่อวานนี้เขาก็มาเอาคู่นึง สองร้อยห้าสิบนะ เออ วานนี้เขาไปเอาไปสี่ลูก
คู่สองร้อยห้าสิบ หรือ
ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
ร้อยสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
แต่ยังได้ก็สองร้อย ลายก็ทำลายก็ทาสี
เป็น สาม ดี นะครับ ลาย
จ้ะ
ทำสี
สวยวานเนี่ยเขาเอาไปคู่นึง ย้ายเอว ยกไปโน่นนี่ด้านนี่ เอวหมดเหรอยกกระถางนู่นดานู่นนายนู่น
<laughs> ครับ
นู่นอันสีเขียวสีอะไรนะ ยกเมื่อกี้นี่โอ้นอนสลบ
หนักนะครับเนี่ย <laughs> ยายยกไหวนะครับ
เอาไปไหวยังไงลูกต้องให้เขาช่วยได้ดิ
ต้องให้เขาช่วย
เออให้เขาช่วยเลย
<laughs> ครับ ก็
นั่นแหละ
นี่นะครับ สวยมากเลย นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนนะครับ
ลูกนี่มันคู่กันนะลูกนี่นะ